สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะชวนมาทำขนมบ้าบิ่นกล้วยหอมมะพร้าวอ่อนนะคะ สูตรนี้สามารถทำกินทำขายได้จริงค่ะ เป็นสูตรที่ทำไม่ยากนะคะ ส่วนเนื้อแป้งค่ะก็จะมีความเหนียวนุ่มหนึบแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมกันก่อนนะคะ ส่วนผสมก็จะมีประมาณนี้ค่ะ อัตราส่วนนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ใต้คลิปสามารถกดดูได้ตรงคำว่าเพิ่มเติมค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกก็ให้เราเตรียมชามกะละมังนะคะ จากนั้นก็ใส่เป็นกล้วยหอมสุกงอมลงไปขยำให้ละเอียดเลยค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะใช้เป็นกล้วยหอมสุกงอมค่ะ เพราะว่าจะมีกลิ่นหอมที่ชัดเจนนะคะ และความหวานก็จะเข้มข้นด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นกล้วยที่สุกงอมค่ะ พอขยำจนละเอียดดีแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเติมแป้งมันลงไปค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีประมาณนี้เราก็จะเติมเกลือนะคะ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียว และก็น้ำตาลทรายแดงค่ะ ส่วนความหวานนะคะ ก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบเลยนะคะ พอเราใส่ส่วนผสมที่เป็นของแห้งลงไปครบแล้วนะคะ ก็ให้เราคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีอีกรอบค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีประมาณนี้นะคะ เราก็จะเติมเป็นน้ำมะพร้าวอ่อนค่ะ ในคลิปนะคะ เราก็ใช้เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ รสชาติก็จะมีความหวานค่ะ ส่วนใครที่ไม่มีน้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะ หรือว่าน้ำมะพร้าวออกรสเปรี้ยวก็สามารถใช้เป็นน้ำเปล่าหรือว่าน้ำกะทิแทนได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีลักษณะแป้งก็จะมีความข้นเหลวประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ก่อนนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะนำถุงพลาสติกนะคะ มาคลุมไว้เพื่อไม่ให้แป้งของเราโดนลมค่ะ เราจะพักแป้งไว้ 15 นาทีนะคะ เพื่อให้แป้งได้อิ่มน้ำค่ะ พอพักแป้งครบ 15 นาทีนะคะ เราก็จะมาดูแป้งกันเลยค่ะ ลักษณะแป้งที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีฟองอากาศขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันดีอีกรอบนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำเนื้อมะพร้าวที่ขูดเป็นเส้นไว้แบบนี้นะคะ มาใส่ลงไปผสมเลยค่ะ ส่วนของรูปทรงมะพร้าวนะคะ ใครจะขูดหรือว่าใครจะทำเป็นเส้นก็ได้เอาตามความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ จากนั้นก็ให้เราคนให้ส่วนผสมเข้ากันดีอีกรอบนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีลักษณะแป้งที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปปิ้งกันเลยนะคะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ให้เราตั้งกระทะก่อนค่ะ แล้วก็เปิดไฟใช้เป็นไฟอ่อนสุดนะคะ จากนั้นก็ให้เราหยอดแป้งลงไปที่กระทะได้เลยค่ะ ก่อนที่จะหยอดแป้งลงใส่ในกระทะก็ให้คนแป้งก่อนนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมได้เข้ากันดีค่ะ พอใส่แป้งลงไปเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราเอียงหรือว่าหมุนกระทะด้วยค่ะ เพื่อให้ตัวแป้งได้ทรงที่สวยงามนะคะ จากนั้นก็ให้ทิ้งไว้สักพักนะคะ เพื่อให้แป้งสุกค่ะ พอได้สักพักนะคะ เราก็จะมาแง้มดูก่อนค่ะ ถ้าแป้งสุกนะคะ เราก็จะกลับด้านกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้หมั่นสังเกตเอานะคะ เพราะว่าเตาแก๊สความร้อนแต่ละบ้านจะไม่เท่ากันค่ะ ก็ให้เราหมั่นกลับด้านนะคะ จนกว่าแป้งจะสุกดีค่ะ พอย่างมาได้อีกสักพักเราก็จะมาแง้มดูค่ะ ถ้าแป้งสุกดีแบบนี้เราก็จะกลับด้านอีกรอบนะคะ กลับไปกลับมาจนกว่าแป้งจะสุกดีเลยค่ะ พอขนมบ้าบิ่นของเราสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะนำขึ้นมาพักใส่ภาชนะไว้ก่อนค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็สำคัญมากนะคะ เวลาเราพักแป้งอย่าทับกันเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าจะทำให้ตัวแป้งติดกันนะคะ ให้เราวางห่างๆกันนะคะ จากนั้นเราก็จะหยอดแป้งลงไปปิ้งย่างจนกว่าแป้งจะหมดเลยนะคะ ก่อนที่เราจะนำแป้งลงไปก็ให้เราคนอีกนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ พอใส่แป้งลงไปแล้วนะคะ ก็ให้เราเอียงหรือว่าหมุนกระทะด้วยค่ะ เพื่อจะได้ทรงที่สวยงามนะคะ ส่วนแป้งที่ติดขอบกระทะก็ให้ใช้ทิชชู่นะคะ เช็ดออกค่ะ จากนั้นก็ให้ทิ้งไว้สักพักจนกว่าแป้งจะสุกดีค่ะ ถ้าแป้งเริ่มสุกก็จะสังเกตเห็นรูบนหน้าแป้งแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ให้เราแง้มดูค่ะ ก็จะสังเกตว่าแป้งข้างล่างสุกดีแล้วนะคะ ก็ให้กลับด้านได้เลยค่ะ พอกลับด้านแป้งเสร็จก็ให้เราจัดทรงสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ได้ทรงที่สวยงามค่ะ ตอนนี้กลิ่นขนมก็หอมมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะย่างต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าแป้งของเราจะสุกดีค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราหมั่นสังเกตเอานะคะ ถ้าแป้งสุกก็ให้เราตักขึ้นได้เลยค่ะ แต่ถ้าแป้งไม่สุกก็ให้เราปิ้งย่างไปจนกว่าแป้งจะสุกดีนะคะ พอเราย่างขนมจนสุกดีแล้วก็ให้เรานำมาพักไว้แบบนี้นะคะ ก็ย้ำนะคะ ให้เราวางให้ห่างกันนะคะ อย่าวางทับกันเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าจะทำให้ตัวขนมติดกันค่ะ ก็ให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแป้งจะหมดค่ะ พอเราปิ้งย่างขนมจนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ แต่ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะตัดใส่กล่องค่ะ เพื่อทำขายกันนะคะ ส่วนกล่องเราใช้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบใสมีฝาปิดนะคะ เบอร์ 02 ค่ะ ก็ให้เราตัดจัดทรงเข้าในกล่องได้เลยนะคะ ส่วนถ้าใครที่ไม่มีกล่องแบบนี้ก็สามารถใช้เป็นกล่องอย่างอื่นได้ค่ะ พอจัดใส่กล่องเสร็จแบบนี้แล้วก็ให้นำแม็กมาเย็บได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้นำสติกเกอร์มาติดกล่องขนมแบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้กล่องขนมที่สวยงามมากเลยค่ะ ส่วนแผ่นนี้นะคะเราจะมาตัดให้ดูเนื้อแป้งข้างในกันค่ะ ส่วนกลิ่นขนมก็หอมมากเลยนะคะ หอมกลิ่นกล้วยหอมแล้วก็มะพร้าวอ่อนมากเลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูขนมบ้าบิ่นกล้วยหอมมะพร้าวอ่อนนะคะ สูตรนี้แป้งมีความเหนียวนุ่มมากเลยค่ะ แป้งนุ่มข้ามวันเลยนะคะ สูตรนี้มีความหอมมันหวานกำลังดีเลยนะคะ อยากให้ไปลองทำกันดูค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ